บ้านลุงมีกล่องฟางอยู่ห้ากอง เฮียนเฮามีอยู่สี่กอง เอามาร่วมกันเป็นจักกอง ตอบ
เก้ากอง
เก้ากองเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับรอฟังคอมเมนต์ครับ พ่อของลาวลี่ มีลูกห้าคนคนที่หนึ่งชื่อสิบคนที่สองชื่อยี่สิบ คนที่สามชื่อสามสิบคนที่สี่ชื่อสี่สิบคนที่ห้าชื่อ
ห้าสิบ
ห้าสิบครับผมรอฟังคอมเมนต์ครับพี่น้อง ผู้ใดตอบถูกสองข้อนี่บ้านลุงบัวมีเสือมอบให้สองรางวัลครับขอละรางวัลนะครับเนาะ ทายเข้ามานะพี่น้องสองข้อนี้ครับมีเสือบ้านลุงบัวสีขาวครับ เดี๋ยวบ้านลุงบัวส่งให้เป็นของรางวัลครับ
สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้แม่มาหาเลาะเบิ่งป่าข้าวโพด มาหาว่าสิมาเก็บบักพริกผัดข้าวโพดมันล่มมันมันบ่ทันได้แก่ปานใดมันคือ ล่มซั่นเด้มันสิเอาหาเอาไป
ผมโพดล่มมาคุณยาย
ฮะ สิเอาไปต้มจักต้มน้อย
นี่ ฝนตกใส่บ่หลายบ่
ฝนตกใส่ล่มเอ้ย
แก้ไปหรอคุณยายลองดู
ว่ามันบ่ทันแก่ปานใดแล้ว
พ่อต้มไป
เบิ่งในเพิ่นดู นี่
หือมันพ่อต้มหรอวะปาน
งามคือเขียวผู้ปลูกบ่ <laughs> มันห่าง ห่างคือเขียวผู้ปลูก มันก็คันผู้มักผู้มักอ่อนก็พอส่ำนี้พอดี ผู้มักผู้มักแก่ก็เอาอีกจักหน่อย
เอาเราไปต้มซิมมันมันแซ่บปะ มันล่มแล้วล่ะ จะต้มน้อยๆสมมติจะมาบ้านแก่หลายบ่ครับคุณยาย
รวมแล้วก็ต้องเอา ท่านได้แก่หลาย จักประมาณจักห้าหกมื้อหรือจักอาทิตย์ ผักงามอยู่เด้เห็นว่าก็ได้
ข้าวโพดกับมะฮุ่งมะห้างบ่
ต้นใดมันล้มก็ตัดออกซะต้นใดเอาเบิดสุผักเท่า
ข้างหลังมันยังนะครับข้างหลัง
อ้าโธ่ มันงามแต่ผักอีตูเอาไปใส่อหย่างมัน
ปาดพี่น้องใส่หมก
สวยสวย
ใส่แกงอ้อม
งามงาม
ดูคุณยายให้งามแต่เกิดเองบ่ครับนี่
เกิดเองในในเก่ามันนั่น ในเก่ามันโลน ปลูกตะโดนน่ะปลูกตะผลน่ะตะพร้อมปลูกสวนผักว่ะ วันนี้มันเป็นเบี้ยเก่ามันโลนบัดนี้ในเก่า
มันแก่บ่
เอ้ย
เป็นพ่อต้มเด้อ
ข้าวโพดบ้อนพ่อต้มพี่น้องว่าสิมาเอาข้าวโพดไปต้มน้ำมัน คันสิเอาผักได้ก็เสียดาย <laughs> จะเอาพี่ก็เสียดายน้อง
แหน่ หาเบิ่งตัวฟักได้มัน แก่
มันพอได้พอดีปานใดเนี่ย ยังอยากก้อนอยู่นี่
นี่ จะได้พ่อต้มบ่คุณยาย โพดคือว่ากำแก้มก็บ่เห็นกำก็เห็นเหลียงเอออยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> คุณยาย
เหลืองข้างขาว
มันถึกต้มหรอบ่
แต่ว่าเบิ่งอยู่ในซองอันเขาขายให้มันเป็นกำแจ่มเด้ มันเป็น
เรื่องฟักยังไงน่ะลูกไง
มันเป็นอันข้าวโพด
แก่บ่
กำแจ่ม แต่ว่าบัดเปิดเบิ่งบัดปอกเบิ่งว่าหันคือเหลืองเออเฮ้อ เออตัวนี้ก็เสียวได้อยู่นี่
ใช่
นี่
พ่อได้ต้มบ่
บ่ได้ต้มอยู่ตีนั่น
อืม
อืม
แต่ว่าบ่มีมีแต่ขาวขาวแกมเหลือง
<laughs>
<laughs> ถือคนขายตัวแล้วคุณยายนี่
จัก จักอันไหนบ่อันกำบ่เนี่ย เออฝักงามอยู่เด้
ไปปอกปอกปอกข้างในมันอีกได้บ่
ฮะ
ฝักงามอยู่แต่ว่าแขวโบ
เดี๋ยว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 สิปอกให้เบิ่ง มันมีอยู่ในกำบ่เนี่ยมันก็สิกำซ้ำนี่ตัว
อ๋อมีกำอยู่มีกำอยู่มีกำพันออกคักมัน
นั่นดีนั่นดี
โอ้ พอดีกินซิมเลยบ่ทำนี่
ซิมไหม
หักให้นะ
ซิมรสมันบ่ตดแตกเบิดขึ้น
หักปลายหน่อยๆนะแม่
หึหักไปหน่อยๆเตะ ซ้ำซ้ำนี่ก็พอต้มได้อยู่ ก็บ่ถึงกับอ่อนดอก ซ้ำนี่แหละพอแซ่บๆ
อืม หวาน
กำเจียมอยู่มันบ่ตัวปานใดดอกเว้ย
เนี่ยที่มันล่มนี่เลยแก้บ่
มันตัวนี้กัน
โอ้มันจะแก้แต่
สิบ่เอาได้อยู่บ่อันนี้เพิ่นยุบแล้ว
อืม เขาเอิ้นอิหยังอันอยู่ปลายมัน <laughs> หัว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 
<laughs> บ่ บ่ออกบ่ออกคลิปได้บ่
เอิ้นขนมันบ่
หือ เอิ้นเขาเอิ้นขน
<laughs>
ดอกมัน โอ้เรามันดมแล้วเอาแล้วเนาะ
เอารถ
มันสิต้มได้อยู่ดอกแล้วเบิ่ง หักไปหักมาก็ได้ต้มมันตัว
อืม ปลอดสารครับข้าวโพดคุณยาย
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
หัวพญาศักดิ์ลงเบิดแล้วบัดนี้ ผาดัง จากที่แรกเอามากางไปเบิดสวนเดี๋ยวนี้ลดลงเบิดแล้ว มันสิได้มากู้ไว้ติ มันว่าคันเอาฟักมันแล้วให้ตัดออก จังว่าเฮาจังรู้จักว่าเฮาต้นใด เอาหาเบิ่งอีกดู ต้นใดมัน พอกิน
อีกบ่
นี่พอเอาบ่ อันนี้ก็อยากอ่อนอยู่เด้เนาะ
อ่อนอ่อนนี่นี่นี่ อันคนมันยุบยุบนี่
นี่ก็ยุบคือกันแต่คนจะวางกัน แม่นบ่ ตัวนี้เด้ ตัวมันลม ก็พอกันละวะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวมันเสียวรถนี่
หือ
แต่ว่าจงตัวหนึ่งไว้ นี่ มันแตกสี่พ่ออยู่
นะ
เนี่ย เอาตัวนี้เอาก่อนเอาไว้ก่อน
แซนฮ้อนมาปลูกมื้อนั้นมัน
ฝนก็ตกดีดี
เฮ้ยคุณยาย
หึ
อันใดที่เฮาเอามาปลูกมื้อนั้น
เด้
ติดแล้วบ่
ติดแล้วนี่เด้มาเบิ่งเพียง แต่ว่าหญ้าหลายก็มันเจียว
อ๋อนี่มันติดไว้เถอะเนาะ นี่ครับมันที่แม่ปลูกมื้อเที่ยวก่อนครับกำลังติด
นี่ยอดยอดยอดนี่ก็แม่นนะ เนี่ยเนี่ยอันปลูกไม้อันซุ่มมันกลางเพื่อเพื่อนจังมันพญาศักดิ์ปลูกไว้เก่า
อืม
อันนี้ก็แม่นปลูกไม้เนี่ย มันติดบ่ยากดอก แต่ว่าบัดยามเป็นหัวมันสิหัวดีว่าเท่านั้น
อันนี้ครับอีหยังนี่
แม่นบ่ปลานี่บ่น้ำมืออ่อนกว่าปลานั่นติ
อันนี้ อันนี้อีหยัง
นี่มันหมากกัน หมากงูเหี่ยวหรือว่าหมากกระดิ่งหรือมันคนไทยเอิ้นอิหยัง คนกลาง
บวบงูตัว
อีสานก็เอิ้นหมากงูเหี่ยว
ภาษาไทยก็เอิ้นบวบงูตัว
หมากงูเหี่ยวฝนตกห้ำมัน
อืม
ท่านได้เฮ็ดอันนั่นให้เพิ่นอยู่ ข้าง มันสิเป็นดอกเป็นหยังให้บ่ว่างหันกระแล้ง
อันเขียวๆนี่เด้แม่หยังนี่เขียวๆนี่เขียวๆนี่
เขียวๆก็คือหญ้าสิลูก
ยาสิลูกอุ้ยเว้าไทย
<laughs>
คุณแม่เว้าไทย
ไม่รู้จักหญ้าเหรอ <laughs> <laughs> หญ้าหญ้างามกว่าข้าวโพด
น่ะ
เออ
อันนี้ก็ยังคือส่งฟักหน่อยก็ฟังพูดนะเนี่ย
ข้าวโพดออกเราก็จังค่อยไถออกตัวหญ้าทางคุณทางหกคัก ทางที่มีอันแก่บ่ล่ะบัดนี้ มันสิได้ขึ้นไปเอาของเก่าติ
พอต้มไปอย่าฟ้าวหลายคันบ่ทันแก่
เสียดาย
เสียดาย สนุกกินอยู่ครับ เด้เอาเบิ่งสิดู จะได้บ่ โอ้ยบ่ทันแก่ปานใดดอกแหมแต่ว่าก็พอเอาได้อยู่มันแตกแล้ว
เอารถขึ้นวันพ่อ
ในบ่ดีปานใดในบ่เต็ม มันบ่พอปุ๋ยจั่งใดบ่
มัน มันคนให้ว่าซ้ำใส่ปุ๋ยเทียเดียวซะไป ใส่ปุ๋ยเทียเดียวแต่ปลูก
ใส่ ใส่ปุ๋ยยังแต่ปลูกเทื่อเดียวครับ
มันก็สิแม่นตัว
นี่ๆๆอ้วนๆให้เบิ่งดู
ใส่ปุ๋ยเทียเดียวแต่ปลูก มันก็เทิงมันแล้งมันนั่นล่ะมันก็เลยบ่ได้มาใส่อีกเอา อ่อนอยู่
ว่านไว้
อ่อนอ่อน แต่ว่าเราปอกลงยันปลายมันจังซี่มันสิแก่บ่ห
แก่คือเอาล่ะ
หึ
ปิดไว้ดีๆอย่าปอกแห้งเลยมันเนาะ
ปอกหลายโพด
เฮ้ยมันแก่ดอกซั่น
ป้าพุ่นสิแก่กว่าอยู่
พอซะอย่าฟ้าวเอามันเถาะ ไปพอต้มไป
แม่อยู่หั่นก็หลายผักแล้วเด้ล่ะ
ให้ปลาหยัง
อยากป้าไหม
ปลาหญ้านี่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบ่ล่ะนี่
ป้าหญ้าอันเขียวขจี
<laughs> ผู้ใดสิมาเสียหญ้าไว้ละบัดนี้ <laughs> ข้าวโพดก็บ่มีแต่ว่าหญ้าคักขนาด
เออ
เบิ่งเอาพี่น้องปลาหญ้าคุณยาย
นี่เด้อันนึง
ซื้องัวมาล่ามใส่จักบาทเลยแม่ง
กันหลายเก็บไปลวกได้เด้อนี่แม่ผักอันนี้แม่
ใส่
ผักหอมเนี่ย
ผักหอมนะ
เก็บผักหอมกัน มาเห็นวิตามินอยากได้ ใครก็ปล่อยให้มันนั่นนั่นตัวนี้แม่นี่แหละซ้ำนี่เราลวกแซ่บ ผู้เฒ่าโบราณมักคือหยังนี้นี่
เอิ้นว่าอิหยังก่อ
ผักหอม อีหยัง
ผักหอม
ก็บ่เคยเห็นคำภาคกลางแม่ก็บ่เคยได้ยินได้อันผักอันนี้ว่าว่าเขาเอิ้นจังได
ผักโขม
บ่มันบ่ขมเด้
กับภาษาไทยแหมเขาเอิ้นผักโขม
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าขมว่าโขมบางสิติ
อืม
ผักโขม
อีสานเอิ้นผักหม แม่นบ่
อีสานเอิ้นผักหม
อืม
เห็นแล้วก็เสียดาย เก็บไปลวกผู้เฒ่ามักๆเด้นี่ แม่ยายเฒ่ามักเด่นเพราะมันหยำง่าย
อืม กินกับหยังกินกับป่นบ่
กับป่นกับแจ่ว เอาไปลวกลวกก็บ่ให้บ่ให้โดน
อืม
ก็หยำง่าย เอาหยังอีก หาเบิ่งเบิดป่าสิหลายเติบอยู่เดะ ปลูกบักถั่วดินก็บ่เกิด
ปลูกถั่วดินก็บ่อยู่ไสปลูกถั่วดินปลูกอยู่ไสใด
แล้วเบิ่งดู
นี่บ่ปลูกถั่วดิน
แล้วเบิ่งดูนี่ มันก็สิได้กินอีกอยู่เด้หมู่นี่ก็ได้
ได้กินอยู่ว่าผู้ใดสิมาเสียหญ้าล่ะบัดนี้
บ่าวหนองบัวตัว <laughs> ป๊าดสิเสีย
<laughs> เว้าแต่เมื่อยแท้คุณยาย
สิเอาหญ้าไว้บ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาหกเถอะเนาะบัดนี้
หญ้ายังบ่หลายแท้
บัดนี้ฝนตกใส่หังคักบัดนี้
เออพริกคุณยายคือย่อยยำยางเต็มขี้ดินอยู่คุณยายบ่เจ็บไปกินนะนี่ ฮะ
แนวมาเก็บบักพริกมัน
พุ่นน่ะ
พริกก็ยังดกอยู่เด้บ่ขี้ร้ายเด้พริกก็ได้
พริกแดงครึ่งอยู่
ด่างซื่อเด้พี่น้องบ่แม่นด่างขี้ร้ายเด้ด่างมีมีมีในมีหน่วยมีเมล็ดเด้ นะ
อืมเก็บพริกติบัดนี้
ด่างมีหน่วย อือ
โซ่กล้องแล้วบ่
แดงจึงครึ่ง แดงใจวายถือใจบักหัวหล่อน <laughs> เออเป็นแต่ใส่ตำบักหุ่งแซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
ฮาดคือแดงคักแต่คุณยาย
เก็บโดนอยู่เด้ปลูกไว้แต่ปลูกอยู่ ได้กินเป็นปีสองปีมันได้อยู่หน้าได้กินสองปีต้นเก่ามัน พญาศักดิ์ไปปลูกไว้ บ่ได้ซื้อได้ขายก็พอได้กินละพี่น้อง
แดด แดดก็คักนำบาดนี้
แดดฝน แดดฝนว่ามันแดดแรงบัดนี้ว่างหันมันแดดแรง
<laughs> ตกหยังตกบ้านเป็นน้ำเป็นตอนเนาะ
อันนี้ซักไปสูบใส่แล้วมันก็ตกของท่านแหละมันก็แม่นอยู่แล้ว เอามันก็ดีอยู่ด้วยแหละมันตกมาเติม น้ำสูบ ปีนี้นี่ดีปีนี้ดีแนวหนึ่งบ่ได้ลกหญ้าเขา ปีสองปีขึ้นหลังนี่โอ้
อือ มันมีหอดมดแดง
มาแดงเด้อระวังเด้อ
กัดคนตัวนี้
ฝนตกมันก็มาอาศัยอยู่น้ำต้นบักพริก อืม ตำบักหุ่งแซ่บๆแต่ตัว บักหุ่งอยู่หันออกมาบนสามสี่หน่วยหันติตำท่านบ่
พริกคุณยายพริกด่างคุณยาย เก็บบ่บัดเป็นเลยเดีย <laughs> ออกดีแท้
เอาแล้วเอาแล้ว เอฟ เอฟ ซี เพิ่นบอกกันเพิ่นบอกกันก้นถิ่มอยู่เด้พริกด่าง <laughs> คันก้นถิ่มมันก็ได้ก้นถิ่มเบิดสวนนั่นแหล้ว ว่ามันสิด่างว่าสิด่างหน่อยๆต้นมันแล้วบ่แม่นมันได้ด่างแล้วมันก็ลามไปเบิด <laughs> มันก็เป็นหน่วยให้กินอยู่ดอกด่างก็ได้ กินบ่ได้คิดได้เคียงดอกมันบ่มียา ใส่แต่ปุ๋ยปุ๋ยก็ใส่จนลืมแล้ว
สวยจนลืมข้าวแล้วติปุ้ย
จนลืมแล้ว แต่หน้าฝนมานี่เรา เราบ่ได้ใส่ ตากได้หลายแล้ว บ่ได้ซื้อบักพริก
ยาย อันนั้นเฮียนผู้ใด สีฟ้าๆน่ะ
มันพ่อลุง
เฮียนผู้ลุง
บ้านพ่อลุง
พี่ พี่ชายแม่บ่
พี่ชาย
อันเฮียนเฮียนลุงพี่ชายแม่
พี่ชายรอง พี่ชายใหญ่อยู่บ้านพี่พี่พี่ชายใหญ่อยู่บ้านม่วง
ถ้าเฮียนผู้ลุงมีกล่องฟางอยู่ห้ากล่องเนาะเฮียนเฮามี กล่องฟางอยู่สี่กล่องถ้ามาร่วมกันสิเป็นจักกล่อง
หืม ถ้าหยังเอาเอาไหม
เฮียนผู้ลุงมันบ่
อืม
เออถ้าเฮียนผู้ลุงมีกล่องฟางอยู่ห้ากล่อง
แม่น
เฮียนเฮามีอยู่สี่กล่องเอามาร่วมกันสิเป็นจักกล่อง
ห้ากล่องกับสี่กล่อง มันก็เป็นเก้าตัวเนาะ เป็นหยังบ่เนี่ย หืม เป็นหยังบ่เนี่ย <laughs> มันว่ามันเก้าติ
มีเก้ากล่องตาเฮียนตาเฮียนเฮา
เอาว่าไม่ดูเอา
ทากล่องเอาไป
ฮะ <laughs> ลูกชายเอาปัญหาเช่ายังมาถามเนาะพี่น้องไงบัดนี้ <laughs> เอา
ถ้าเฮียนเฮามี เฮียนเฮามีอยู่สี่แม่นบ่
เออ
มีสี่กล่องเด้อ
งั้นเฮามีสี่
อ่าเฮียนผู้ลุงมีอยู่ห้า
มีห้า
เออเอา แล้วเฮาเอาฟางมาร่วมกันบัดนี้สิมีจักกล่อง
เอาฟางมาร่วมกัน กล่องฟางกล่องหนึ่งก็สิเป็นเก้าเป็นสิบ ถูกต้องบ่ <laughs> ยังอันนี้เอา <laughs> ถูกต้องไปบ่เนี่ย หืม
เอามาฟังดีๆนะ
อ่ะ
ฟังช้าๆฟังช้าๆตั้งใจฟัง
อืม
เฮียนผู้ลุงนี่ มีฟางอยู่ ห้ากอง
อืม
เฮียนเฮา มีอีกสี่
อืม อืมเหงื่อแตกแล้ว
ห้ากับสี่กองกันเนาะ
เหงื่อแตกแล้วแก้ปัญหาเช่าวันใด
ห้ากับสี่กองบ้างนี่ ถ้าเอามาร่วมกันมันจะเป็นจักกอง
เอ้า มันถูกต้องมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วตัว
เออ <laughs> ชื่อช่องก็เป็นเก่าพี่น้องคอมเมนต์มากครับคุณยาย <laughs> ให้คุณยายรออ่านในคอมเมนต์ก็แล้วกันครับ
เดี๋ยวคิดกัน
เดี๋ยวคิดคิดเอาคิดคิดคิด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอก ติ๊กตอก เฮ้เฮ้บ้านพ่อลุงมีมีห้า
อ่า
บ้านเฮามีสี่
อ่า
มีฟาง
เอามาร่วมกันบ่นี่ สิได้จักกล่อง
เอามาร่วมกัน
หือ
จะได้จักกล่อง สี่กับห้า
เออ สี่กับห้า
มันสิมีมันสิเป็นปัญหาเช่าที่แม่คิดบ่ออกอยู่นี่แม่เข้าใจแล้วเนี่ยแต่ว่าแม่คิดบ่ได้ได้ <laughs> แต่ว่าคัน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 ครูถามนักเรียนมันก็ต้องว่าเก้าอยู่แล้วคำตอบแม่นบ่คัน
อืมอืม
ถ้าเป็นนักเรียนแต่ว่ามันสิมีตัว
โอ้หลักการหลักการหลักการหลาย
แต่ว่ามันสิมีคำตอบที่บ่แม่นที่บ่แม่นเก้า
หลักการหลักการ
แต่แม่บ่
เก็บพริกครับเก็บพริกเก็บพริกเอาละครับคุณยายคุณยายตอบเก้ากองครับพี่น้องคอมเมนต์มานะครับคุณยายตอบเก้ากองครับ
มาร่วมกัน ร่วมกันคำคำว่าร่วมกันนี่แหละปัญหาที่ที่คิดว่าได้ได้อยู่นี่
บ่รู้น้ำเด้อให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะครับ
<laughs> คอมคอมเมนต์มาบอกกันอันแม่มาบอกยายนะพี่น้องมันมันเป็นอีหยังจังนี่ <laughs> คำตอบว่าจังได <laughs> ลูกชายถามปัญหาเช่า ถูกต้องมันก็เก่าละ
แน่ถูกต้องแล้วเนาะเก้า
เก่าละถูกต้อง
เก้ากองถูกต้องแล้วเนาะ
เอาห้ากับสี่บวกกันก็เก่าตัว
เออ คุณยาย ถือก็ถือตัวก็ถ้าถ้าเบิ่งคอมเมนต์เอา
เด็กอนุบาลก็รู้ได้แหละว่าเก่า
เด็กอนุบาลก็รู้ว่าซั่นว่า
บ่ ก็ก็ฮู้อยู่มันสิมีตัวแยกออกไปคำตอบของมันอยู่
เออ
แต่ว่าคันมันบัดบัดคำตอบออกมามันสิได้หัวรอโลดอย่างเดียวนี้ <laughs> ปัญหาเช่าหลายๆนะ เคยเรียนรู้มาอยู่แต่ว่ามันลืม
น่ะ มือมันอยู่หยัง
แต่มันลืมหลายโพดเขามาถามกันขำๆ
สรุปตอบเก้าเนาะ
สรุปตอบเก้าตัว
ให้พี่น้องคอมเมนต์ได้ว่าคุณยายตอบถูกหรือบ่ถูกเด้อ
คันว่าสิบก็บ่แม่นเนาะจักสิว่าหยังแล้ว
เอา มันว่างสั่น สิถามอีกสั่นมันว่างสั่นนะ
มีมีมีจักกล่อง
ไอ้ก็ขอหนึ่งเอา เดี๋ยวมาฟังคำถามก่อนไหมล่ะ
กล่อง กล่องฟางสี่กับห้ามาร่วมกันมีจักกล่อง
เฮ้
มีจักกล่อง
คิดหนักคิดหนักแล้วบัดนี้สั่นแล้วช่วงนี้บ่ได้ไปเรียนหนังสือหลาย
ช่วงนี้ข้าวฝน <laughs> ฝนตกหนัก ไม่ไปไสบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้ไปเรียนหนังสือหลาย
ทั้งติดโควิด
สมองสมองบ่เรียนแล้วบัดนี้คุณยาย
บ่ได้เข้าในบ้านพี่น้อง <laughs> ติดโควิด เข้าไปก็ยาก
บ่ค่อยได้นับเลขช่วงนี้ สมองบ่แล่นแล้วคุณยาย
บ่ บ่ได้คิดคณิตคิดในใจแล้ว
เออ เอาฟังอีกอันหนึ่งนะ
อืม
พ่อของลาวลี่ มีลูกห้าคน
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
อ่าพ่อของลาวลี่มีลูกห้าคนนะ คนที่หนึ่งชื่อสิบคนที่สองชื่อยี่สิบคนที่สามชื่อสามสิบคนที่สี่ชื่อสี่สิบคนที่ห้าชื่ออะไร
คนที่สี่ชื่ออะไร
สี่สิบ
คนที่ห้าก็ต้องชื่อห้าสิบ
ฟังไหมนะแม่แม่ฟังไหมนะแม่ฟังไหมนะ
เอา
พ่อของลาวลี่มีลูกห้าคน
อืม
มีลูกห้าคนได้
อืม
คนที่หนึ่งชื่อสิบ คนที่สอง ชื่อยี่สิบ คนที่สามชื่อสามสิบ คนที่สี่ชื่อสี่สิบ คนที่ห้าชื่ออะไร
คนที่สี่ชื่อสี่สิบ สี่สิบคนที่ห้าต้องเป็นแปดสิบต้องชื่อแปดสิบ
ไปวัดแปดสิบแล้ววันนี้ บ่เฉลยคือเก่า
<laughs> สองคำถามพอเฉลยจักกัน
บ่เฉลยคือเก่า
จักเอายังมาถามเลยเพิ่น ปวดหัวแล้ว
บ่รู้ละ ปวดหัวแล้ววันนี้โอ
ติ๊กตอก้ติ๊กตอกติ๊กตอก
ย
คิดไม่ออก คน คนที่หนึ่งชื่อสิบคนที่สองชื่อยี่สิบ
เออ เออ
คนที่สามชื่อสามสิบ
เออ
คนที่สี่ชื่อสี่สิบ
เออ
แล้วคนที่ห้า คนที่ห้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมันซุ่มหนาเนี่ย เอานับไปกล้องมึงใกล้ๆกล้องเนี่ยนะ
คนที่ห้า คนที่ห้า สี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ มันก็ต้องห้าสิบอยู่แล้ว
หาสิบกลางหาสิบตัวไม่ได้ว่ายังได้ละ
จากคนจากสี่สิบสิบกับมันสิเป็นอันกลายเป็นหกสิบมันเป็นไปว่าไรดอก
คุณยายเก่งนะ แม่
อะไร อืม
ครับพี่น้องโอ้พี่ก็ได้แล้วข้าวโพดก็ได้แล้ว ครับพี่น้องบ้านผมบอกสิล่าไป ประมาณนี้ครับเมื่อนี้ครับคุณยายเนาะครับเนาะ สรุปช่วยช่วยตอบคำถามอีกสักครั้งได้ไหมครับ บ้านลุงเดี๋ยวฟังก่อนนานหนามานี่ <laughs> ว่างถุงพริกก่อนนะ บ้านลุงมีกล่องฟางอยู่ห้ากอง เฮียนเฮามีอยู่สี่กอง เอามาร่วมกันเป็นจักกอง ตอบ
เก้ากอง
เก้ากองเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับรอฟังคอมเมนต์ครับ <laughs> รอฟังคอมเมนต์นะ <laughs> คำถามที่สอง พ่อของลาวลี่ มีลูกห้าคนคนที่หนึ่งชื่อสิบคนที่สองชื่อยี่สิบ คนที่สามชื่อสามสิบคนที่สี่ชื่อสี่สิบคนที่ห้าชื่อ
ห้าสิบ
ห้าสิบครับผมรอฟังคอมเมนต์ครับพี่น้อง ผู้ใดตอบถูกสองข้อนี่บ้านลุงบัวมีเสือมอบให้สองรางวัลครับขอละรางวัลนะครับเนาะ ทายเข้ามานะพี่น้องสองข้อนี้ครับมีเสือบ้านลุงบัวสีขาวครับ
แม่
เดี๋ยวบ้านลุงบัวส่งให้เป็นของรางวัลครับสองข้อนะครับเนาะ ที่ถามคุณยายไปแล้วผู้ใดตอบได้ บางบ่มีรางวัลให้ครับส่งให้ฟรีนะครับเสือสองตัวครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ่ได้ฝึกไว้เนาะพี่น้องถ้าฝึกไว้นี่
กล่องฟังยังกล่องก่อน
เก้า
เก้า ลูกคนที่ห้าของ
ห้าสิบ
ห้าสิบ มันใจครับบาดนี้
เอากันถูกต้องมันก็ต้องแม่นจังซี่อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีคำเช่าที่แปลไป มันต้องมีแนวแปลอยู่แล้วแต่แม่คิดบ่ออกซื่อๆแม่นบ่พี่น้อง
ยังไม่เฉลยครับ
แม่คิดบ่ออกซื่อๆ
ไปครับ พาคุณยายไปค้นกล่องฟางก่อนไป
เบิ่งเบิ่งประตูพญาศักดิ์ดูบ่น
ห่างไว้ละ
จะมาห่างกันแต่อันใดก็ได้
ตอบถือว่าสิซื้อจักรยานใหม่ให้บ่ได้ดอกจักรยาน
สมแต่จักรยานห่างหมดละ
สมจักรยานห่างขี่จักรยานต่อไปละคุณยาย
นั่นแหละมันจังบ่ได้เสียค่าน้ำมัน
อืม
ขี่เข้าบ้านคือดอกบ้านก็บ่กี่โลดอก ประมาณประมาณโลแม่นบ่ โลนึงพอดีเด้เนาะจากบ้านมาหา บ้านเฮา
ไปแล้วครับ <laughs> เหือนหัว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 
เบิ่งปลามันดูหั่น หญ้าก็ท่วมคือกันปลามันก็ได้